ผมก็มาชุดเดียวด้วย โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ลานกลางเต็นท์เรือนชมดาวนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ควนหลนฮิล อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ก็มาถึงได้สักพักแล้วแหละแล้วมันร้อน ก็เลยเพิ่งมาเปิดคลิปเอาตอนนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำมื้อเย็นละ คืนนี้ไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมนะครับ เพราะว่าฟ้าก็ เริ่มมืดมาแล้วนะ ไงก็ไปทำมื้อเย็นกันก่อนดีกว่า ไปดูกัน โอเคทุกคน เมื่อกี้ก็ ทำอาหารเสร็จนะครับผมทำแฮมเบอร์เกอร์เสร็จนะครับ ก็ตอนนี้ทุกคนได้ยินไหม ฝนตก นี่แหละแคมป์หน้าฝน ต้องขนของเข้ามาข้างในเลยนะครับเมื่อกี้ เปียกหมดแล้วฝนตก เปียกหมดเลยทุกคน ผมไม่รู้ว่า จะอยู่ไหวไหมนะครับผม
เปียกไหม
เปียกพี่
ไปนอนข้างตัวจัดที่ไว้แล้ว
เอาเหรอ
มีร่ม
อ๋อได้ครับพี่
อยู่ข้างหน้าจัดที่ไว้แล้วนอนในนู้นได้
อ๋อได้ครับได้ครับ เดี๋ยวนะ โอเคทุกคนเมื่อกี้ เจ้าของลานนะครับเจ้าของลานกลางเต็นท์นะ เขามาเรียกนะครับเมื่อกี้ เพราะว่าเราเปียกเขาก็เลยจัดที่อะไรไว้ให้เรานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูเดี๋ยวรอให้ฝนมันเบาลงกว่านี้หน่อยเนาะ ผมก็พาชุดมาชุดเดียวด้วย
นี่หนักมาก
หนัก
ถ้าอยู่ในเต็นท์นั่นแหละไม่เปียกหรอกถ้าอยู่ในเต็นท์
อยู่ในเต็นท์มันไม่เปียกแต่ว่าพื้นมันเปียก
ใช่
เราผมนอนได้นอนบนเก้าอี้นั่งเก้าอี้นอนได้
โอ้โห
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ โอเคทุกคน นี่ เจ้าของลานกลางเต็นท์นะครับก็ เอาเต็นท์มากางให้ผมเมื่อกี้นะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เขาด้วยนะ ใจดีมากตอนนี้ก็เปียกแล้ว ผมพาชุดมาชุดเดียว ดูสิทั้งชุดผม เดี๋ยวจะนั่งให้แห้งก่อน สู้ๆ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็จะเข้านอนแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ฝนยังตกไม่หยุดเลยแล้วก็มีลมแรงด้วย ก็ นอนในเต็นท์ใหม่ก็ที่นอนใหม่ ไงก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ไงก็ขอตัวนอนแล้ว โอเคทุกคนสวัสดีตอนเช้านะครับ ก็ตอนนี้เวลา ตี 5:50 นะครับ ก็เริ่มสว่างแล้ว ก็เดี๋ยวจะให้ดูนี้ก่อนเลย สภาพของที่นอนเราเมื่อคืนนะครับ เปียกหมดเลยแล้วผมก็ต้องเนี่ย จัดการของเพื่อที่จะเก็บ นะครับ พระอาทิตย์จะขึ้นอยู่ฝั่งนู้น ตอนนี้ก็ หมอกก็เริ่มหนาแล้วนะครับผมตื่นตั้งแต่ ตี 5:30 นะครับ ก็ตอนแรกก็จะมีแสงไฟอยู่ใต้หมอกก็จะเห็นเป็นแสงสีสวยมากเลยแต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะ ก็ตอนนี้หมอกเริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเก็บอุปกรณ์เต็นท์แล้วก็นั่งดื่มกาแฟสัก ครู่หนึ่งนะครับแล้วก็จะไปขึ้นสกายวอล์ก เพื่อที่จะดูหมอก ไป ลุยกัน โอเคทุกคน ผมก็เก็บอุปกรณ์เก็บเต็นท์อะไรเรียบร้อยแล้วนะ ก็ นั่งดื่มกาแฟอยู่ ก็เดี๋ยวจะพูดถึงเมื่อคืนก่อน เมื่อคืนอ่ะ ช่วงที่ ทำกับข้าวเสร็จ นะครับ ของเมื่อคืนก็กำลัง นั่งทานไปแล้วแหละ นั่งทานแฮมเบอร์เกอร์ไปชิ้นหนึ่งสักพักฝนก็ตกใช่ไหมครับ ผมก็เลยเก็บของเข้าเต็นท์ ไปไปมามาฝนตกหนักกว่าเดิมนะทำให้เต็นท์เราเปียกหมดเลยนะ แต่ยังโชคดีที่อุปกรณ์กล้องหรือว่าอุปกรณ์ที่ว่ามันโดนน้ำแล้วมันจะเสียมันไม่ได้เปียกเลย แล้วเมื่อคืนก็พยายามนั่งคิดว่าเราจะกลับ ดีไหมจะออกไปเก็บของแล้วกลับดีไหม เพราะว่ามันต้องรอให้ฝนหยุดนะครับ ก็โชคดีของผมอีกเมื่อคืนนะครับ มี เจ้าของลานกางเต็นท์ เขาได้มาเรียกเมื่อคืนนะเขาได้มาเรียกแล้วเขาก็ได้กางเต็นท์ให้ผมด้วย ก็ ดีใจนะเมื่อคืนโชคดีด้วย ขอขอบคุณพี่เจ้าของลานกางเต็นท์ เรือนชมดาวด้วยนะครับ ถ้ายังไงใครที่จะมานะเดี๋ยวผมจะแปะ เพจ Facebook ของเรือนชมดาวไว้ให้นะ ก็ลองเข้ามาสอบถามพี่ๆเขาได้นะพี่ๆเขาใจดีนะครับ ตอนนี้ 6:40 เวลา 6:40 เดี๋ยวสัก 7 โมง 7 โมงกว่าๆนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูที่สกายวอล์ก ว่าเขาเสียค่าบริการอะไรยังไงเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็ขอดื่มด่ำบรรยากาศรอบข้างก่อน ว่าเดี๋ยวเราเดินขึ้นบนกัน นี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนชาวมาเลเซียมานะครับ ก็อาจจะเสียงดังนิดนึง เห็นไหม มุมสุดทางนู้นนะครับก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ที่ผม ไปนอนเมื่อคืนนะครับส่วนนี้ก็จะเป็น อีกลานอีกลานอีกลาน ก็ใครที่มาที่นี้ก็ มีให้เลือกหลายที่นะครับแล้วแต่ท่านเลยว่าจะ กางเต็นท์นอนหรือนอนที่ลานไหนนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง KTOCAMP ให้ด้วยนะ ก็ สนับสนุน เป็นกำลังใจให้ผมไปเรื่อยๆแล้วกันโอเคไงวันนี้ก็ขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.